สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ตกเย็น 5 โมงเย็นกว่าแล้ว มื้อนี้ก็ 5 โมงกลางวัน เอารถมาปรับที่ พอดีตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ขนดินลงไปด้านล่าง อยู่นี่มีหมูกระทะขายด้วยเด้อครับ ไป เดี๋ยวเราจะพามาดู หลังจากที่เอาแมคโครรถไอ้หกล้อขนดิน ไอ้ขนหิน ตรงนี้ครับ หลังจากที่ปรับเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นแนวถนนครับ ถนน เดี๋ยวจะเทหินกรวด ถนนแนวนี้ นี่ครับ จะเลียบคันบ่อขึ้นไปนู่น จะเทหินกรวดขึ้นไปนู่นแหละครับ ตรงต้นไม้ ตรงเขาที่สร้างบ้านตรงนั้นครับ แล้วก็จะมีเปิดประตูทางออกตรงนั้นจุดหนึ่ง อันนี้ถือว่าคันนี้เรา อันนี้ได้ปรับไปแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะพามาดู นี่คือคันบ่อ คันบ่อคือปรับแต่งใหม่หมดเลยครับ มุมนี้ก็จะเป็นเอาหินมาเรียง เอาหินมาเรียงเป็นมุมนั่งเล่นในต้นขนุน นี่แนวนี้ก็จะเป็นแนวถนน ตรงนี้ก็ปรับเรียบร้อยครับ จะเลียบบ่อมานี่ครับ น้ำบ่อใสมาก ฝนตกใส่สองรอบสามรอบแล้วก็ยังใสอยู่ครับ นี่จะเป็นแนวถนนครับ แนวถนน อันนี้ต้นสะเดาครับ อยู่ตรงกลางเลย โอ้โห สิย้ายออกไปไว้ไส เสียดาย ถ้าจะโค่นทิ้งก็เสียดาย เอาไว้กินดอกกินใบมันครับ กินดอกกินยอดมัน นี่พื้นที่จะเป็นถนนเลียบบ่อ พื้นที่ตรงนี้ก็เกลี่ยแล้วเรียบร้อยครับ จะเป็นพื้นที่โล่งขึ้นตรง ต้น มะค่าครับ ในส่วนขอบบ่อก็จะ วางหินเป็นแนว กัน ดินสไลด์ลง นี่ครับ อันนี้ปรับดินขึ้นจนถึงไอ้ต้นมะค่า ปกติตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ ป่านะครับ ป่าพอรถมาปรับแล้วก็โล่งมากเลย นี่ครับ คันบ่อก็จะเป็นระเบียบสวยงาม ตรงลงนู่น ฝั่งนู่นก็จะเป็นถนน ออกนู่นเลย เพราะว่าเปิดประตูอีกหนึ่ง นี่บ้านพนักงานบ้านของผมก็จะอยู่จุดนี้แหละ ผมจะดูแล พื้นที่ นี่แหละครับ เป็นคนสวน ดูแลลานกางเต็นท์ ตรงนี้ ส่วน ผมก็จะได้มาประจำอยู่จุดนี้ ตลอดเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เรียบหมดเลย อันนี้ก็แมคโครน้อง เขามาขนหินลงไปปรับด้านล่าง นี่ครับ อันนี้ก็เพิ่ง กองหินเรียง แล้วก็เดี๋ยวถอยหกล้อมาหกล้อมาก็จะได้ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเลย จะได้เร็ว เพราะว่าหินมันกระจาย หินมันกระจายอยู่ก็เลยต้องเกลี่ยมารวมกันจะได้ยกทีเดียว มันจะได้บ่เสียเวลา พื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเรียบเลยครับ สวยงามมากนู่นวิว ตรงนี้ก็จะเป็นต้น อันนี้ต้นไม้พยุงนะครับ พยุง หลายต้นเติบอยู่นี่นะ สี่ห้าต้น กำลังโตเลย เป็นต้นไม้ที่มีมูลค่าแพงนะ ต้นไม้อันนี้นะ ถ้าว่าอยู่ใน ป่าในธรรมชาตินี่อาจจะเหลือน้อยแล้ว จะถูกตัดถูกโค่นแล้วถ้าโตๆถ้ามันมีแก่นมีไอ้โตนิดหน่อยก็ นี่ตรงนี้มีอยู่ นี่ก็มีอยู่ สามสี่ต้นอยู่นะนี่นะ นี่ครับกำลังโตเลย อีกประมาณ10 ปีนี่ก็ถือว่าโตเต็มที่แล้วนะนี่นะ นี่ครับ จุดนี้ก็มี แล้วก็ไอ้ นู่น นี่ก็แมนนี่ก็ต้นหนึ่งแล้วก็ ลงไปด้านล่างอีกก็ มีอยู่สองต้น สองต้นถือว่าต้นใหญ่เลยนะนี่นะ พอเรามายืนจุดนี่มุมนี่ มันจะได้เห็นวิวแบบ เรียบ ก้อนนี้นะครับ น่าจะใหญ่ใน แถวๆนี้แหละครับ นี่ก็จะเป็น ทางน้ำเข้าบ่อ ขนุนก็ ใกล้จะได้กินแล้วครับ มีลูกหนึ่งที่ เริ่มจะสุกแล้ว ใกล้จะเป็น ความจริงแล้วล่ะ เห็นบ่ครับ ใหญ่มาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ คอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ